สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ทั้งสามราศีนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักคนรอรักเก่านะคะธาตุดินเนี่ยจะมีสามราศีนะคะ จะมีมังกรพฤษภนะคะ แล้วก็กันย์นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำนายแยกให้นะคะ ในแต่ราศีเลย แล้วก็จะทำช่วงเวลาไว้ให้ด้วยนะคะ ดูตรงคอมเมนต์หรือว่าดูตรง info ใต้คลิปก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยราศีแรกนะคะ มังกรนะคะ พลังงานนะคะแบ่งเป็นสามกองเหมือนเดิมนะคะตำแหน่งแรกตรงนี้ตัวตนคุณมังกรนะคะตำแหน่งที่สองเป็นบทสรุป แล้วก็ตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตัวตนของแฟนเก่าของคุณนะคะ ค่ะ พลังงานนะคะ ชาวมังกรสำหรับคนที่รอรักเก่านะคะ สี่ถ้วยนะคะ กลับหัวมี The Hermit นะคะ กลับหัว แล้วก็มี Queen of Swords นะคะ มีการตัดสินใจนะคะที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่แล้วนะนะคะ เกี่ยวกับความรักครั้งเก่านะคะ ไพ่สี่ถ้วยที่กลับหัวเนี่ยเมย์มองว่าตอนนี้คุณเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจนะคะ กับคนรักเก่าแล้วหรือว่าความผิดหวังนะคะ เรื่องราวเก่าๆนะคะสี่ถ้วยปกติเนี่ยถ้าตั้งตรงมันหมายถึงคนที่เบื่อหน่ายนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความรักนะคะ การที่มันกลับหัวเมย์มองว่านอกจากจะไม่สนใจแล้วเนี่ยก็คือเทมันทิ้งไปแล้วอะนะหรือว่าลบมันออกไปหัวจากหัวใจแล้วนะคะ ไม่ได้เก็บมาคิดนะคะ หรือว่ามีความหวัง หรือว่ายังเจ็บปวดนะคะ อยู่กับความสัมพันธ์เก่านะคะ ความผิดหวังในครั้งเก่าเนาะ ก็ไพ่ The Hermit นะคะ ที่ขึ้นมากลับหัวก็หมายถึงตอนนี้ คุณออกจากโหมดของการเศร้าโศกเสียใจหรือว่าความเงียบนะคะ การ separate ตัวเองออกไปอยู่เงียบๆนะ เพราะว่ายังคิดมากเรื่องเก่าหรือว่าผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้คุณออกมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะคะ เมย์มองว่าคุณใช้เวลากับตัวเองมากพอสมควรและ เมื่อคิดได้แล้วนะคะ ปลงได้อะนะ สี่ถ้วยกลับหัวก็เหมือนกับปลงแล้วตัดแล้วอะนะคะ คุณตอนนี้ก็คือออกมาใช้ชีวิตนะคะ แบบด้วยความมั่นใจนะคะ เป็นตัวของตัวเองเนาะ แล้วก็เด็ดขาดแล้วด้วยนะคะว่าจะไม่หันหลังกลับไปอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปโกรธไปแค้นอะไรนะคะ กับคนเก่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นการจบกันที่ไม่สวย แต่เมย์มองว่ามันเหมือนกับการทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆ มากกว่านะคะ ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุมีผล แล้วคุณก็ทำใจกับตรงนั้นได้ แล้วคุณก็ไม่ได้อะไรอาวรณ์หรือว่ามีความคิดแง่ลบหรือแง่ดีอะไรกับมันนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ปล่อยวางแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะ ก้าวต่อไป move on ต่อไปข้างหน้านะคะนะไม่ได้เก็บตัวไม่ได้รู้สึกเศร้าโศกอะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการใช้ชีวิตที่มีความสุขต่อไปนะคะ ไม่ติดอยู่กับอดีตเนาะทีนี้เรามาดูพลังงานเขาบ้างนะคะ นี่มีไพ่เจ็ดดาบที่กลับหัวนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาน่าจะเคยแอบทำอะไรลับหลังคุณนะ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ที่เข้ามาทางฝ่ายเขาอ่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันไม่ได้นะคะ หรือว่ามีการเลิกกันนั่นแหละนะคะ พลังงานในอดีตนะตรงนี้นะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำตัวแบบเก่าแล้ว หรือว่าเขาสามารถแก้ไขนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาได้แล้วอะนะ สาเหตุที่ทำให้เลิกกันอะนะคะ สองดาบกลับหัวนะคะ เหมือนกับมีการ ตัดสินใจนะคะ ที่จะจบอะไรบางอย่าง เสียสละอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นหรือว่าเพื่อแก้ตัวนะคะ สองดาบปกติเนี่ยถ้าตั้งตรงมันจะหมายถึงการที่ยังตัดสินใจไม่ได้ เนื่องจากว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจจะทำให้คนคนนี้เขาต้องสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนต้องเสียสละอะไรบางอย่าง แต่การที่ไพ่มันขึ้นมากลับหัวมันหมายถึงว่าเขาอะยอมที่จะเสียนะคะ สละอะไรบางอย่างตรงนั้นแล้วตัดสินใจแล้วนั่นเองนะคะ เนี่ยมันมีไพ่เอ่อ Knight of Cups นะคะ หรือว่าอัศวินถือถ้วยอะไม่มองว่า เขาอะเหมือนจะมีความหวังนะ อย่างน้อยอะคือเหมือนกับเขาอยากที่จะปรับปรุงนะคะ หรือว่าแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดในอดีตนะคะ ถ้าเขาเคยทำอะไรผิดเมย์มองว่าเขาน่าจะเลิกทำแล้วก็ตั้งใจที่จะเลิกทำตรงนั้นนะเพื่อให้คุณได้มีความสบายใจหรือว่ามีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะนะ แล้วก็เขาอยากที่จะเดินทางมาขอโทษนะคะ อย่างน้อยนะ หรือไม่ก็กลับมาง้อก็ได้นะคะ กลับมาเอ่อ เคลียร์ปัญหากับคุณน่ะ แล้วก็มีความหวังว่าอยากจะมอบความรักนะคะ ของเขาให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเมย์มองว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของการขอกลับมาคืนดีนะ อืม ในตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการขอโทษมากกว่า แล้วก็ขอโอกาสนะคะ นะ ได้เคลียร์ปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่บทสรุปบ้างนะคะ ว่าต่อไปจะเป็นยังไง มีไพ่ Page of Swords นะคะ ในระยะเวลาที่ห่างกันไปหรือว่าเลิกกันไปเนี่ยนะคะ ต่างฝ่ายต่าง ยังคงส่องนะ ยังคงแอบส่องแอบดูกันอยู่ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ส่องไม่ได้ดูเขาเนี่ยก็คือฝ่ายเขาอะที่แอบดูคุณอยู่ตลอดนะ อย่างน้อยหนึ่งฝ่ายนะคะ ที่ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ยังไม่ได้ปลงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ยังยังคงติดตาม แอบดูโซเชียลอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าทำงานที่เดียวกันก็คือยังยังสอดส่องดูคุณอยู่อะนะคะ เอ่อเป็นไปได้อะนะคะ ว่าอาจจะขับรถมาแอบดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอยู่คนละที่มีไพ่ King of Swords นะคะ มันมีการตัดสินใจนะคะที่เอ่อคิดดีแล้วนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้น Temperance หมายถึงการปรับตัว หรืออาจจะหมายถึงการคืนดีนะนะคะ อย่างที่เมย์บอกนะคะว่ามีโอกาสสูงนะคะว่า เขาเนี่ยอยากที่จะเดินทางกลับมานะคะ เพื่อปรับความเข้าใจกับคุณนะ หรืออาจจะติดต่อมาทางโซเชียลก็ได้นะคะไพ่ King of Pentacles นะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะ ความรู้สึกของเขายังคงอยู่นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าถ้าใจคุณตรงกันนะ ถ้าคุณให้อภัยเขาได้แล้วยังรักเขาอยู่เนี่ย อาจจะหมายถึงว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ย คุณอาจจะให้อภัยเขานะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ความรักหรือว่าความห่วงใยความผูกพันเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะคะ ในคู่ของคุณน่ะนะไม่ว่ามันจะเป็นในสถานะไหนนะเมย์มองว่าคุณไม่ได้คิดกับเขาในแง่ลบอะนะคะ อย่างที่บอกตอนแรก การที่ว่าตัดเขาออกไปได้หมายถึงไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วก็ไม่ได้คิดลบไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร แต่เราเนี่ย move on ของเราได้เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ตัวเขาเนี่ยเขาอยากที่จะกลับมาขอโทษนะคะ หรือว่าแก้ตัวกับเรา ทีนี้ ทิศทางความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยมันแล้วแต่เคสบางคนอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ อาจจะตัดสินใจที่จะเคลียร์ปัญหาแล้วก็เป็นเพื่อนกัน หรือบางคนถ้ายังมีเยื่อใยกันอยู่จริงๆ ก็อาจจะเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ แล้วก็เมย์มองว่าถ้าคุณตัดสินใจจะเริ่มต้นใหม่นะมันจะมันจะออกมาดีนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะมันเป็น Temperance แล้วก็เป็น King of Pentacles แต่มันหมายถึงคนที่ มีความรักที่มั่นคง แล้วก็มีความเป็นเนื้อคู่ต่อกันด้วยนะคะ มีการปรับตัว มีการปรับความเข้าใจอะนะ ดังนั้นถ้าใครยังอยากที่จะไปต่อนะคะ ก็ พิจารณาได้นะคะ แต่คุณอาจจะให้เวลาเขาพิสูจน์ตัวเองหน่อยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์เปิดไพ่ Angel Answer ให้นะคะ เพื่อเป็น guideline นะคะสำหรับคนที่รอรักเก่านะคะ ในเดือนกันยายนนะ ไพ่ in the near future นะคะเนี่ยค่ะในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะในเดือนกันยาหรือตุลาเนี่ยนะก็น่าจะมีการติดต่อมานะคะของคนรักเก่านะคะที่จากกันไปที่เลิกกันไปหรือว่าห่างกันไปแล้วนะคะแล้วก็น่าจะมีพลังงานที่ออกมาเหมือนกับไพ่ tarot ที่บอกนั่นแหละว่าเขาอะคิดถึงคุณนะคะแล้วก็อยากที่จะกลับมาเคลียร์ปัญหาอยากขอโทษนะหรือบางคนอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ มาที่ราศีพฤษภนะคะ ใบแรกเป็นตัวตนนะคะ ชาวพฤษภนะคะ กองที่สองเป็นบทสรุปนะคะ แล้วก็กองที่สามตรงนี้นะคะ เป็นตัวตนของแฟนเก่านะคะ เริ่มเลยนะคะคำทำนาย สองถ้วยนะคะ มีห้าคทาแล้วก็มี Temperance นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตของคุณนะคะ ที่จบไปแล้วเนี่ยกับแฟนเก่านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานนะคะจากการได้มาเจอกันของเนื้อคู่นะคะ เป็นเหมือนกับพรหมลิขิตอะที่ทำให้คุณได้มาเจอกัน คุณมีความเป็นโซเมตนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะนะคะ มันเมื่อคบกันไประยะหนึ่งมันมีปัญหานะคะ มันมีอุปสรรคนะ ห้าคทาหมายถึง อารมณ์ของการทะเลาะกันนะคะ การไม่เข้าใจกันปัญหาการถกเถียงนะ หรือว่าภาระก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่มันมาจากปัจจัยภายนอกก็ได้นะคะ เรื่องของ การงาน การเงิน สุขภาพนะคะ หรือว่าบุคคลที่สามอะไรแบบนี้นะ ที่เข้ามาสอดแทรกนะคะ หรือว่ามีอิทธิพลเนาะ ที่มาเป็นอุปสรรคอะนะคะ เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ของคุณสองคนจริงๆการเลิกกันของคุณเนี่ยมันส่วนใหญ่นะ เท่าที่เมย์ดูเนี่ยน่าจะเป็นการเลิกที่ยังไม่เด็ดขาดนะคะ คือยังมีเยื่อใยหรือว่ามีอะไรต่อกันนะ ยังค้างคากันอยู่ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เหมือนเป็นการแยกกันชั่วคราวมากกว่านะคะ คือรักกันดีมีความเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่ามีอุปสรรคมีการเถียงนะคะแล้วก็มีการเลิกลานะแต่ว่าความเป็นคู่ยังคงอยู่ยังคิดถึงกันอยู่ยังไม่ปล่อยนะคะแล้วก็ไพ่ Temperance เนี่ยก็เป็นไพ่เนื้อคู่อีกใบหนึ่งเนี่ยไพ่เนื้อคู่ขึ้นถึงสองใบเลยนะคะนะในหน้าไพ่ของคุณเนี่ยเมย์มองว่า คุณสองคนเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่อมานั่งคิดกันแล้วนะคะพิจารณาแล้วเนี่ยเมื่อห่างกันไปอ่ะนะไม่ว่าจะห่างนานแค่ไหนนะเมย์มองว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะมีการวนกลับมาแล้วก็ปรับตัวนะคะอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดนะน่าจะมีการเคลียร์ปัญหาแล้วก็ ปรับความเข้าใจนะคะแล้วก็ มีแนวโน้มสูงที่จะได้คืนดีกันนะนะคะไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้ต้องเอาชนะปัญหาตรงนี้ให้ได้ค่ะถ้าปัญหาห้าคทาตัวนี้หมดไปการเถียงกันทิฐิหรือว่าอุปสรรคนะคะที่มันเคยมีมันหมดไปได้เนี่ยคุณสองคนมีโอกาสนะที่จะกลับมารักกันอีกนะคะก็อันนี้ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ยังรอคนเก่านะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการคนนี้แล้วเมย์ก็มองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เคลียร์ปัญหากับเขาแหละนะอะไรที่คาใจคุณอยู่นะคะจะไม่ได้ทำให้คุณต้องแบบรู้สึกแย่ความสัมพันธ์เก่าหรอกนะสำหรับคนนี้นะคะค่ะทีนี้เรามาดูพลังงานเขาบ้างนะคะใบแรกมาก็เป็น Page of Wands นะคะแล้วก็เป็นเอ่อ King ถือเหรียญนะคะแล้วก็เป็นสิบเหรียญตัวเขาเนี่ยนะคะเมย์พอจะมองออกแล้วที่ผ่านมานะในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนะน่าจะใจร้อนเอาใจตัวเองนะคะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะบางคนอาจจะเจ้าชู้นะคะไพ่ใบนี้ก็ตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดปัญหาระหว่างคู่ของคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาก็ยังจะเป็นคนแบบนี้อยู่นะคะแต่ความในใจของเขาแล้วก็ความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงนะ King of Pentacles นะคะคือ ในเรื่องของความรักแล้วเขาไม่เคยหยุดรักคุณนะแล้วก็เขาก็จริงใจนะคะตอนเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จริงใจแต่คุณตอนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่นะถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปด้วยความใจร้อนอะนะการทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะสิบเหรียญนะคะเขายังใฝ่ฝันที่จะได้ลงเอยกับคุณอยู่นะคะอย่างที่เมย์บอกเลยว่าเนี่ยพลังงานของคนทั้งคู่เนี่ยยังรักกันยังมีความผูกพันยังมีความหวังในความสัมพันธ์อยู่ ต่อให้ไม่ได้บอกกันในตอนนี้ต่อให้ตอนนี้ยังโกรธกันมากนะคะแต่ในอนาคตมันมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะคะนะเพราะว่าพื้นฐานความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีความรักมันยังมีความเป็นเนื้อคู่กันอยู่นั่นเองนะคะค่ะทีนี้เรามาดูบทสรุปนี่สี่เหรียญก็มานะคะยังมีความอาลัยอาวรณ์แล้วก็ยังมีการหวงแหนซึ่งกันและกันอยู่นะคะระหว่างคุณสองคนนะผู้ชายคนนี้นั่งถือเหรียญเอาไว้ใกล้หน้าอกนะคะใกล้หัวใจแล้วก็เอาไว้บนหัวด้วยแล้วก็เหยียบเอาไว้อีกสองอันนะคะก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเก็บเรื่องราวทุกอย่างระหว่างคุณและเขาอะนะเอาไว้กับตัวเองนะคะไม่เคยละทิ้งไปถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันจะเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังรักอยู่ยังหวงอยู่นะคะ ห้าเหรียญนะคะเดี๋ยวมันจะมีการกลับมานะคะของคนที่อาจจะเคยละเลยกันนะคะกลับมาง้อกลับมาเดินฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันอีกนะคะตามหน้าไพ่เลยนะสองคนนี้นะคะจะเดินฝ่าพายุไปทั้งที่ตัวเองก็แบบยังเหมือนกับบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่อีกคนนึงก็ป่วยอีกคนนึงก็ขาหัก แล้วก็เดินฝ่าหิมะกันไปเมย์มองว่าเหมือนจะการตกลงที่จะกลับมาคบกันถึงแม้ว่าจะเคยมีปัญหากันนะคะนะ ไพ่หกเหรียญนะคะ ทั้งห้าทั้งหกเลยมา ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีการปรับความเข้าใจหรือว่าปรับตัวได้นะคะ ก็คือจะมีการ give and take ที่เท่ากัน ไพ่ใบนี้เมตีความอาจจะไม่เหมือนท่านอื่นนะ แต่ว่าเมมองดูแล้วเนี่ย เศรษฐีอ่ะเขาให้เศษเงินนะคะกับคนไร้บ้านนะ ต่างคนต่างมีความเต็มใจ เศรษฐีก็เต็มใจที่จะให้ คนไร้บ้านก็เต็มใจที่จะรับนะคะ แล้วก็เศรษฐีท่านเนี้ยเขาถือตาชั่งไว้ด้วยแปลว่ามันยุติธรรมนะคะ มันไม่มีใครเอาเปรียบอะไรซึ่งกันและกัน ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้จึงหมายถึงความรักที่มันให้และรับเท่าๆกันนะคะสำหรับการตีความของเมย์ เมย์มองว่าเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็น่าจะได้เคลียร์ปัญหานะ แล้วก็การถ้าเกิดว่าให้โอกาสจะคบกันนะคะ ก็คือการคบกันครั้งนี้จะเป็นการคบกันแบบที่เขาเรียกว่ามันมี balance ในความสัมพันธ์นะ มันไม่มีใครเอาเปรียบกันแล้วนะคะนะ ความขัดแย้งมันจะลดลงหรือว่าจบลงไปแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยสำหรับใครที่ยังอยากจะไปต่อนะ มันมีแนวโน้มนะคะ อย่างน้อยได้รู้ความในใจแล้วว่าเขาก็ยังอะไรอาวรเราอยู่นะ ตัวเราเรารู้ความรู้สึกตัวเองอยู่แล้วนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิด Angel Answer ให้นะคะ เพื่อเป็น guideline นะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ชาวพฤษภนะ ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละนะคะ ว่าเขาจะมาเปิดเผยความในใจให้คุณรู้เมื่อไหร่นะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่จะเป็นฝ่ายไปบอกเขาว่ายังรู้สึกดีๆอยู่นะคะ Not the right time นะคะ แล้วก็ recovery ที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะสำหรับคุณสองคน คุณเป็นเนื้อคู่กันก็จริง แต่ว่ามันอาจจะเจอกันผิดเวลาไง มันถึงได้มีอุปสรรคเข้ามานะ แล้วก็ recovery เนี่ยแปลว่าเดี๋ยวเรื่องราวของคุณสองคนเนี่ยมันจะมีการรื้อฟื้นนะคะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับรักษาเยียวยาจิตใจด้วยกันทั้งคู่ การปรับความเข้าใจนะคะ อย่างน้อยนะ ถ้าคุณไม่อยากไปต่อจริงๆ ก็ได้เคลียร์นะคะ ได้เคลียร์ปัญหา แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังอยากไปต่อในแนวโน้มนะ มีโอกาสนะคะ ได้ไปต่อนะคะ มาที่ชาวกันย์นะคะ กองแรกนะคะ หมายถึงตัวตนของคุณกันย์นะคะ กองที่สองเป็นบทสรุป แล้วก็กองที่สามเป็นตัวตนของแฟนเก่านะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานนะคะ เดือนกันยายนต่อกันตุลานะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้สวยมากเลยนะคะ น่าจะมีโอกาสอะไรนะคะ ในชีวิตนะคะ หรือว่าความหวังอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่ The Empress นะคะ แล้วก็มี Death ที่กลับหัวนะคะ ช่วงนี้เมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ในสภาวะที่โอเคมากๆเลยนะคะ กับตัวเองนะ เพราะว่าไพ่สองใบนี้คือไพ่ที่มันเป็นบวกมากนะ ไพ่ใบนี้ก็คือโอกาสใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ที่ปรับตัวได้แล้วนะคะ หลังจากเลิกลาคนรักหรือว่าโอกาสนะคะ ในชีวิตของคุณที่ดีๆที่เข้ามานะคะ บางทีอาจจะหมายถึงความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ ในบางท่าน ไพ่ Empress ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ ก็เป็นตัวตนของคุณนั่นแหละ ชาวกันย์ก็คือคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ มีความสุขนะคะกับตัวเอง แล้วก็อาจจะมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินนะคะ หรือว่าสุขภาพจิตใจอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ คนอื่นมองว่าคุณนะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกได้นะ ช่วงนี้อาจจะมีความรักใหม่นะคะ เท่าที่เมย์มองดูอาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคุณอาจจะไม่ได้ไปตกลงอะไรกับใครหรอกนะ แต่ว่าคุณจะมีอะไรเริ่มต้นใหม่ๆท้าทายนะคะในชีวิตนะ แล้วก็มีความสุขนะคะ โดยรวมแล้วไพ่เดทที่กลับหัวเนี่ยเมย์มองว่าตอนนี้มันเป็น transformation ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะยังคงคิดถึงคนเก่าอยู่บ้าง มีความหวังอยู่บ้างนะคะ คิดถึงในแง่ไหนแล้วแต่เลยนะ แต่เมย์มองว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณเสียใจอ่ะ อาจจะยังอะไรอาวรณ์คิดถึงนะคะ ในบางท่าน หรือบางคนอาจจะคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีอะไรค้างคาต่อกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้คุณเศร้าใจแล้ว แล้วคุณก็ move on ได้เต็มตัวแล้วนะคะ มันเป็นขั้นตอนของการที่จะเปลี่ยนถ่ายไปสู่อะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งดีๆมันได้เข้ามาแล้ว มันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า มันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะคะนะ สิ่งเก่าๆเนี่ยมันใกล้จะจบลงนะคะ อาจน่าจะแบบออกไปจากชีวิตได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วๆนี้นะคะ ทีนี้ พลังงานของเขาอะนะคะ ไม่เหมือนคุณเลยนะ เขาได้ The Chariot นะคะ มีไพ่ ห้าดาบกลับหัว แล้วก็มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ มีเลขห้าสองตัวเลย เมย์มองว่าตัวเขาน่ะนะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะเคยทำอะไรผิดกับคุณนะ ห้าดาบมันขึ้นน่ะนะคะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องราวของการเถียงกัน การแอบทำอะไรลับหลังนะคะ การแบบเอ่อไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลงเอยโดยการที่คุณน่ะเดินจากจากเขาไปอะนะ คุณก็ยอมแพ้แล้วก็ทิ้งดาบแล้วก็เดินหันหลังไป ตัวเขาอะไรอาวรณ์คุณอยู่ เขาอยาก เขายังอยากที่จะอยู่เป็นคู่คุณนะคะ Chariot มันหมายถึงเนื้อคู่ แต่ว่าเป็นเนื้อคู่ที่มันมีปัญหาต่อกัน มันมีอุปสรรค อาจจะหมายถึงคู่เวรคู่กรรมก็ได้ ในบางคนอาจจะตีความแบบนั้นนะคะ มันเป็นคู่ที่แบบไม่ได้คบกันแบบราบรื่นอ่ะ มันจะมีดราม่าเข้ามาก่อน ก่อนจะได้ลงเอยอะไรแบบนี้นะคะ เราก็มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ สิ่งที่เขาเคยทำในอดีตอะที่ทำให้ต้องเลิกลากันไปนะคะ หรือว่าคุณทิ้งเขาไปเนี่ย คุณจากเขาไปเนี่ย มันทำให้เขาเสียใจในตอนนี้เขาสำนึกนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ในใจก็ยังอยากที่จะกลับมาเป็นคู่กันอยู่นะ ตรงกันข้ามกับคุณนะ คุณเนี่ยกำลังแบบ move on กำลังไปดีแล้วนะคะ กับชีวิตตัวเอง แต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนติดอยู่ในอดีตนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมานะคะ ทีนี้เรามาดูที่บทสรุปกันบ้างนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ที่ผ่านมานะคะ มีแปดเหรียญที่กลับหัวนะคะ ความรักจากที่เคยให้กันอย่างแบบทุ่มเทให้กันนะคะ แบบ มากมายทั้งสองฝ่ายรักกันมั่นคงรักกันมากมีอนาคตร่วมกันอยู่ดีก็พังทลายลงนะคะด้วยอะไรบางอย่างอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้ความรักมันจบลงไปนะส่วนใหญ่ก็จะมาจากฝ่ายนี้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกหน้าไพ่มันสลับข้างได้นะนี่แจ้งชาวสองนะคะ ก็ความรักของคุณที่เคยมั่นคงเนี่ยมันหยุดชะงักลงไปความเป็นคู่ของคุณนะคะมันจบลงอ่ะนะ The Lover ที่กลับหัวนะคะมันมีการตัดสินใจที่จะเดินจากกันไปนะ แต่ว่ามันมีไพ่ The Star เข้ามาเป็นใบสุดท้ายเนี่ยเมย์มองว่ามันยังมีโอกาสยังมีความหวังอยู่นะ The Star มันหมายถึงความหวังนะคะ การเลิกกันครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การเลิกกันแบบถาวรก็ได้นะคะอันนี้ก็แจ้งนิดนึงแล้วกันถ้าใครไม่ได้อยากได้คนเก่ากลับเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรับเขาอยู่แล้วแต่เมย์อ่านตามพลังงานที่เมย์เปิดได้อะ คือตัวคุณอะ move on ได้ดูแลตัวเองได้อยู่เป็นโสดก็ได้หรือบางคนอาจจะมีคนเข้ามาจีบใหม่แล้วแต่ตัวเขายังติดอยู่กับอดีตนะเขาเสียใจนะคะแล้วก็อยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ตัวคุณเนี่ยจะรับหรือไม่รับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่จะบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะครั้งเนี้ยนะมันสามารถที่จะเยียวยาได้มันสามารถที่จะประสานรอยร้าวต่อกันได้นะคะ The Star หมายถึงยังมีความหวังแต่ตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนตัดสินใจค่ะต่อให้เขาติดต่อมานะคะในวันนี้พรุ่งนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปรับรักเขาก็ได้ แค่ให้โอกาสเขากลับมาขอโทษแล้วก็คบเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ดูอาการเขาก่อนก็ได้ว่าเขาจะ ปฏิบัติต่อเราเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่านะตรงนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะเปิดโอกาสไว้นะคะ Open Mind ประมาณนี้นะคะอย่างน้อยก็เคยที่จะรักกันมาแล้วครั้งหนึ่งอะเมย์มองว่าการที่ว่าจะให้โอกาสเป็นเพื่อนนะคะมันไม่น่าจะ ยากอะไรอะนะคะก็ลองดูก่อนนะนะคะถ้าเกิดถามถึงความหวังในความสัมพันธ์อะมันมีนะมันมีโอกาสที่เขาจะกลับตัวได้จริงๆอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงาน Angel Answer บ้างนะคะว่าเขาจะ guideline อะไรคุณนะในเดือนกันยายนนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะน่าจะเคยได้ยินคำนี้กันนะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอกนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะ ได้มาสองใบนะคะ trust นะคะแล้วก็ in the near future นะคะ จักรวาลอยากจะให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะก็ถ้าเกิดว่า คุณรู้สึกยังไงอะนะคะคุณก็ทำตาม intuition ตัวเองไปเลยนะเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยไว้ใจได้นะคะคุณก็ควรที่จะเชื่อใจเขานะคะความเชื่อใจอะมันเป็น keyword นะสำหรับความรักของคุณครั้งเนี้ยความรักกับคนรักเก่าถ้าเขากลับมาง้อแล้วเขาสัญญาอะไรกับคุณเนี่ยถ้าคุณลองให้โอกาสเขาโดยการที่คุณ trust เขาสักอีกสักครั้งหนึ่งอะเชื่อมั่นในตัวเขาอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเมย์มองว่าความสัมพันธ์น่าจะไปกันได้อ่านตามพลังงานเลยนะคะนะน่าที่จะ เอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้นะคะ แล้วก็ดีขึ้นด้วยเนาะ in the near future นะคะ ชัดเจนว่า ในอีกไม่นานนี้แหละนะ เขาจะกลับมานะคะ มาแสดงให้คุณได้เห็นความรู้สึกของเขาอะนะว่ายังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ก็รอดูแล้วกันเนาะ จะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่คุณนะคะ อันนี้ก็แจ้งเป็นพลังงานที่เปิดได้เท่านั้นนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทั้งสามราศีนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องเมเม่นะคะ หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้เมย์แล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ